สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมไม่ได้อยู่ทางสถานีข่าวออนไลน์ khao nakhonsawan แฟนเพจและทางเคเบิลอีกหลายพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์ร่วมกับมาเวลแจกกระเป๋าค่ะ โดยการเทกระจาดกระเป๋านะคะ แจกฟรีทั้งหมด หนึ่งพัน ใบค่ะ ซึ่งกติกาการแจกนะคุณผู้ชมฟังดีๆเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ และจะมีอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถมารับบัตรคิวหน้าห้างได้เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าเขาจะแจกคุณผู้ชมฟรีๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นการที่สินห้างสรรพสินค้าวีสแควร์ร่วมกับมาเวลตอบแทนลูกค้าที่รักทุกคนค่ะ เราจะไปดูกิจกรรมนี้ว่ามีใครได้อะไรฟรีกันบ้างนะคะค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมเทกระจาดห้างสรรพสินค้าวีสแควร์กับมาเวลนี่มาร้องตั้งกี่โมงครับพี่
มา หกโมงกว่าค่ะหกโมงครึ่งได้
แล้ววันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ได้กระเป๋าใบนี้ไปค่ะ
เอาวันนี้ไหนโชว์โชว์คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ใช่
ว้าวว้าว นี่นะคะ นี่นะคะ ถูกใจไหมคะพี่
ค่ะคงเอาไปให้แม่ใช้
นะขอบแล้วก็ฝากขอบคุณผู้บริหารหรือว่าสินค้ามาเวลหน่อยสิคะ
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาก็คือสนุกด้วยแล้วก็ได้ของกลับไปด้วย แล้วก็ทำให้คนรู้จัก แบรนด์มาเวลแล้วก็ห้างวีสแควร์ เยอะขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับสัปดาห์หน้าครั้งที่สองเขายังมีแจกมาอีกไหมคะพี่
คงจะให้พ่อมาค่ะ เพราะว่าติดทำงานแล้วค่ะ
แน่นอนว่าไม่พลาดนะค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ได้คิวที่เท่าไหร่คะพี่
แปดสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบเอ็ดรอนานไหมเอ่ย
นานค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมงกว่าค่ะ
แล้วแล้ววันนี้ได้อะไรบ้างได้อะไรกลับไปบ้างเอ่ย
อ๋อ ได้กระเป๋าได้ความสนุกสนาน
ไหนโชว์หน่อยสิคะ แหมนานนี้แต่คุ้มค่าไหมคะพี่
ค่ะ
ค่ะ แล้วเสาร์หน้ามาอีกไหม
ว่าจะมาค่ะ
ว่ามาอีกนะเขายังแจกกันอยู่นะคะพี่นะ แล้วก็ฝากขอบคุณผู้บริหารหน่อยสิคะ
ค่ะ ขอขอบคุณในบริษัทวีสแควร์และผู้จัดการทั้งหลาย ว่าให้ความรู้ความสนุกสนานกับประชาชนมาก ค่ะ
โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้คึกคักมากเลยมากันกี่คนนะคนนี้
มากันห้าคนค่ะ
ได้ทุกวัยไปทุกคนไหมคะ
ได้ขาดอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้คือใบแบบ อีกอีกแบบนึงอะค่ะ อยากได้แบบนั้นนะคะ
ไหนไหนโชว์หน่อยจ้าใครได้ยังไงบ้างอ่าโอ้โห
ขอแลกใบได้ไหมอะแบบอีกอย่างนึงค่ะ จะได้ครบครบอ่ะ
เขาบอกว่าสัปดาห์หน้ายังแจกอีกนะคะ ค่ะ ครั้งนี้ประทับใจอะไรบ้างเอ่ยได้กระเป๋าไปเนี่ย
ก็ดีใจค่ะ ถือว่าเสียแค่ยี่สิบบาทแล้วก็ได้คุ้มอะค่ะสำหรับที่ของมาเวลมาแจกนะคะ ก็ยินดีค่ะ <laughs> ยินดี
ฝากอะไรถึงผู้บริหารหรือผู้จัดงานหน่อยสิคะ
ก็ก็ขอขอบคุณนะ
ขอขอบคุณมากนะคะ
คะทางบริษัทมาเวลแล้วก็ห้างวีสแควร์ที่ให้ความ อ่า ให้กับลูกค้าลูกค้าค่ะค่ะ
ครั้งหน้ามีกิจกรรมแจกอื่นอีกมาอีกไหมคะเดี๋ยววีสแควร์เขาแจกอีกมาอีกไหมคะ
มามาค่ะมา
ยืนยันว่ามาแน่นอนนะคะ love วีสแควร์นะคะ
หนึ่งคันค่ะ โอเคนะคะ
ตอบแทนบุญคุณลูกค้าที่เติบโตมาได้ก็เพราะลูกค้า
ค่ะมาเวลนี่อยู่ในใจคนไทยมาหลายสาม
สามสิบปีแล้วค่ะสามสิบปีแล้ว
ค่ะ แล้วครั้งนี้กิจกรรมครั้งนี้นี่สินค้ามาเวลเนี่ยยังมีให้เราติดตามอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
มีค่ะมีมีไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าลูกลูกจะโตมารับต่อ
มีคนถามว่าครั้งนี้ครั้งนี้แจกอีกทีวันที่วันเสาร์ที่สามพฤษภาคม
ค่ะ
แล้วยังมีแจกอีกไหมคะ
มีแจกก็คงเป็นเป็นปีหน้าเนาะ
ค่ะ ก็มีวันเสาร์ที่สามที่จะถึง
สาม
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งอะนะคะ
แล้วก็ปีหน้าถ้าห้างให้โอกาสมาจัดก็จะแจกอีก
ค่ะ
นะ
ฝากพูดถึงอะไรกับแฟนคลับของมาเวลหน่อยสิคะ
อ๋อก็อยากให้ อุดหนุนสินค้าไทยซึ่งเป็นสินค้ามาเวลเป็นสินค้าไทยที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค รับบริการหลังการขายตลอด
ค่ะ
ไปเลยนะ
ห้างสรรพสินค้า วีสแควร์บ้างนะคะค่ะกิจกรรมครั้งนี้น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ และหวังว่าทุกท่านและก็ท่านอื่นๆที่สนใจจะมาร่วมกันอีกในวันเสาร์ที่สามที่จะถึงเนี่ยนะคะ เราก็จะมีแจกร่วมกับทางมาเวลอีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ ให้มาเยอะๆเลยนะคะ ท่านผอมาเวลบอกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมาเวลที่ให้เกียรติทางห้างมาร่วมจัดกิจกรรมดีๆ เป็นของขวัญให้คนนครสวรรค์นะคะทั้งลูกค้าวีสแควร์และลูกค้ามาเวลในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นแล้วก็น่าอิจฉาจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ได้กระเป๋ากันเป็นคนละใบเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะมารับกระเป๋าได้อีกนะคะ ในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมให้คุณผู้ชมพกบัตรวีสแควร์นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในห้างนะคะ ซึ่งเขาจะมีบัตรให้จับบัตรคิวประมาณเจ็ดโมงเช้าของเสาร์หน้าค่ะ และพิเศษกว่านั้นถ้ารับกระเป๋าที่เขาแจกแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ตรงกับเราเลยและอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เฮ้ยคุณผู้ชมคะสามารถนำกระเป๋ามาแลกกระเป๋าที่คุณผู้ชมอยากได้ ในราคาที่ลดจากที่คุณผู้ชมได้รับแจกด้วยนะ โอ้โห นี่ก็คือสุดยอดนะคะของที่ห้างวีสแควร์และมาเวลจัดให้คุณผู้ชมของคนนครสวรรค์ค่ะสำหรับเอดี้นะคะ วันนี้ก็มารายงานกันที่นี่ค่ะ ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์แล้วก็ติดตามเอดี้ได้อีกนะคะ ใน khao nakhonsawan แฟนเพจหรือว่าทางเคเบิลอีกหลายพื้นที่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ